พี่น้องเบิ่งนะ บักฮุงกับเก็บมาแต่ในสวนเฮาค่ะ เครื่องส้มตำเด้อ FC มาแม่หน่องสิพาตำบักฮุงใส่บักกอกสุกบักกอกกะเจ็บอัดตู้เย็นไว้ค่ะ FC นี่อันนี้มันบักกอกหน่วยบ่ใหญ่แม่หน่องได้สิใส่2หน่วยเด้อ FC ใส่บักกอก2หน่วยอันนี้บักเขือเทศพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ มะเขือเทศนะคะ หน่วยหน่อยๆนี่เขาเอิ้นบักเขียเขีย <laughs> บ้านเขาเอิ้นบักเขือเขีย ถ้าบักเขือเทศที่เป็นรุ่นนี้นะค่ะ FC นี่แม่หน่องสิใส่ทั้งบักเขือเขีย ทั้งบักเขือเทศเด้อ FC นี่ตำบักหุ่ง เปิดร้านขายตำบักหุ่งเลยเด้อนี่เห็นบ่นี่มีหอดขาตั้งนี่บักเขือเทศพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ มะเขือเทศนะคะ หน่วยหน่อยๆนี่เขาเอิ้นบักเขียเขีย <laughs> บ้านเขาเอิ้นบักเขือเขีย ถ้าบักเขือเทศที่เป็นรุ่นนี้นะค่ะ FC นี่แม่หน่องสิใส่ทั้งบักเขือเขีย ทั้งบักเขือเทศเด้อ FC นี่ตำบักหุ่ง เปิดร้านขายตำบักหุ่งเลยเด้อนี่เห็นบ่นี่มีหอดขาตั้งเด้อ FC เด้อ <laughs> ใครจะสั่งส้มตำเชิญเลยนะจ๊ะแม่หน่องยินดีให้บริการ ไม่ขายนะคะจะตำส่งให้ FC กินฟรีๆจ้า แม่หน่องบ่คิดเงินเด้อ FC เด้อ เอานี่แม่หน่องใส่ไปแล้ว บัดนี้ขาดบ่ได้เด้อ FC น้ำปลาร้าเลย ใส่น้ำปลาร้าหลายจักหน่อยเนาะ FC มันจังสิแซ่บเนาะ เอา เราต้องเฮ็ดแบบนี้ก่อนเด้อนี่ ขยี้เครื่องให้มันเข้ากันก่อนค่ะ FC เนี่ย เราก็จะใส่ ชูรสอันนี้น้ำตาลนิดหน่อยนะคะแล้วก็ชูรสนะคะใส่หลายแสบหลายใส่หน่อยก็แสบหน่อยเติมน้ำปลาร้าอีกสักนิดนึงนะคะ ใส่น้ำปลานิดหนึ่งเด้อ FC เด้อ แม่หน่องขอใส่น้ำปลาเบิ่งอุ้ย FC เอ๋ย คักก็ล้าน พูดน่ะ
อืม
อู้ หอมมากค่ะ FC หอมเป็นตาแสบกินหอดทะลุจอออกไปเลย ป้าตำบักหุ่งไหมบักหุ่งกะเตี้ยอยู่บ้านสวนเฮาเด้อ FC เด้อ มาเลยทีนี้ อู้ ป้าด สีสันเป็นไดพี่น้อง เบิ่งแม่ โอ้สีสันแม่พี่น้อง กินกับ เราจะกินส้มตำ คน สีสันน่าทานไหมคะ
อืม
FC ปื๊ด บ่ต้องซิมกับแซ่บเด้อเพราะว่าแม่หนองกาพอดีแล้วแต่ว่าแม่หนองขอย้อนน้ำปลา <laughs> ร้าอีกนิดนึง หมักนัวเนาะพี่น้องเนาะ ไปบัดนี้นี่เดี๋ยวสิตักให้เบิ่งเด้อ เอาผู้ใดสิกินมาเอาจานมาใส่น้ำแม่หนองเด้อ FC เด้อ เพีย โอ้โห ตำบักหุ่งรสชาติแม่หนอง ใส่บักกอก แซ่บแซ่บ แซ่บอีหลีพี่น้อง เบิ่งแน่ แซ่บบ่มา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 กินน้ำกันมาที่นี่ มามาแม่หนองสิแนะนำเมนูมื้อนี้เด้อเอาจานซ้อนมานะจ้า แม่หนองสิแนะนำเมนูวันนี้นะคะอุ้ย เอาไปติดกัน แม่หน่องจะแนะนำเมนูวันนี้นะคะทุกคน ตำบักหุ่ง กินกับไข่เจียวพี่น้องเอ้ยถือกันคัก ขาดบ่ได้เด้อพี่น้องอันนี้ทอดปลาหมึกนะคะนี่กินกับตำบักหุ่งเด้อ บัดนี้แม่หน่องมีลาบเป็ดน้ำเด้อนี่ ลาบเป็ดด้วยจ้า อันนี้ก็ต้มเป็ดสดน้ำค่ะ FC มาเด้อพี่น้องบัดนี้ขาดบ่ได้บ้านแม่หน่องปลาแดกบองเข้าเสือมากินกับเนี่ยทอดปลาหมึกถือกันค่ะ ผู้ใดอยากกินปลาหมึกก็สั่งซื้อเขามาได้เด้อผู้ใดโอนเงินมาแล้ว3 มื้อว่าท่านใดของก็รีบแจ้งมาได้จ้าแอดมินจะตามเรื่องให้อันนี้ผักกินกับ ส้มตำนะคะกินกับปลาแดกบองมามาพี่น้องกินซ้ำนี่ล่ะอยู่กินแบบพอเพียง เฮา หาของอยู่ของกินอยู่ในหัวในสวนบักฮุงกับบ่ได้ซื้อบักเขือเทศบ่ได้ซื้อบักกอกบ่ได้ซื้อแต่ว่าเป็ดพอค้อนเราบ่ทันได้เลี้ยงแม่น้องซื้อมาอยู่เด้อลาบเป็ดมามามา FC มากินด้วยกันจ้า อุ้ยลืมแนะนำเนาะแนะนำกล่องเขาก็แล้วสิน้อยใจเพี่ยกล่องข้าวนะคะ FC เป็นตะอุ่นใจว่านี่เต็มกล่องเลยมามา FC แบบนี้นี่กล่องเขาก็มีแล้วมากินข้าวด้วยกันจ้า บ๊ายบาย กราบขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามกราบขอบพระคุณทุกคนที่มากดไลค์กดแชร์ให้แม่หน่องด้วยค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
อืมหอมเลยแม่ ให้ยังกินแน่แม่มื้อนี้
แม่หน่องสีอัน เจียวไข่ FC เจียวไข่การเจียวไข่ของแม่หน่องนี่เนาะแม่หน่องก็สิใส่ไฟ ปานกลางค่ะพี่น้องเรากะแม่หน่องกับเจียวกระเทียมเจียวกระเทียมใส่ด้วยมันจะเพิ่มความหอมเนาะเขาบ่ใส่ไฟแห้งค่ะพี่น้อง FC เรากับแม่น้องกะสิทอดปลาหมึกเรากะสิตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ยวันอาทิตย์ เฮา หาอยู่หากินในครัวเรือนเฮานี่ล่ะนี่เดี๋ยวแม่น้องสิทอดปลาหมึกสู้กินน้ำ จะทอดปลาหมึกด้วยนะจ๊ะ เจียวไข่แล้วก็จะทอดปลาหมึกเราสิตำบักหุ่งพี่น้อง FC กินอยู่แบบพอเพียงนี่หยังก็หาสู้กันกินเนาะพี่น้องเนาะ วันอาทิตย์มื้อนี้เป็นวันหยุดพักผ่อนนะคะ เป็นวันหยุดพักผ่อน เบิ่งเด้อไข่เจียวแม่หน่องสิแซ่บบ่เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
เอาแม่ปีนรูปด้วยแม่ปีนรูปด้วย
เดี๋ยวอีกนิดนึง อีกนิดนึง FC แม่หน่องใช้ไฟไม่แรงให้มันเหลืองๆงามๆเนาะพี่น้องเนาะ เจียวกระเทียมก่อนค่ะ FC เฮากับปรุงใส่ รสดีใส่น้ำปลาหยอดน้ำตาลนิดนึงเราเฮากับ เจียวกระเทียมซะก่อนบัดนี้เฮา สิกลับให้เบิ่งเด้อบัด เป็นได
ปึ๊บ
เป็นไดค่ะ FC สวยงามบ่ค่ะ เป็นตาแซ่บบ่จ้าเนี่ย หอมเลยค่ะ FC ถ้าเฮาเจียวโดยบ่ใส่กระเทียมเจียวบางคนอาจจะบ่มักแต่แม่น้องชอบกลิ่นของกระเทียม มันจะหอมเป็นไงคะ FC น่าอร่อยไหมคะ ของกินแบบง่ายๆทุกครัวเรือนเฮ็ดได้เนาะค่ะ FC บัดนี้แม่น้องก็สิพาทอดปลาหมึกนำเด้อ เดี๋ยวจะพา FC ทอดปลาหมึกนี่ไข่เจียวเราจะฟูเลยนะคะ FC เห็นไหมคะนี่ นี่ ฟูเลยจ้า FC น่าทานไหมคะ เดี๋ยวไข่พี่น้องเอ้ย อาหาร ทุกครัวเรือน ขันบ่มีแล้วกินกับคือพอ ไข่เจียวโลดเนาะ FC มาบ่พูดน่ะ อุยใต้แอดมินมันก็สิมากินแหละ <laughs> ไข่เจียวนี่แหละ FC แล้วเห็นว่าค่ะ กลับอีกรอบนึงแม่น้องมากแบบเกรียมๆ
หอมเลยแม่
บัดนี้แม่น้องสิเฮ็ดหยังรู้บ่แม่น้องสิทอดปลาหมึกได้ FC เดี๋ยวทอดปลาหมึกเขาตัดเป็นอีกคลิปนึงดีกว่า
ครับ
โอเคอันนี้ไข่เจียวนะคะ
หิวแล้วหิวแล้ว
ไข่เจียวบัดนี้สิพาลูกชายไปทอดปลาหมึกต่อเด้อ FC เด้อ ปึ๊บ
ปึ๊บ
โอ้โห
หัวนะ บ่อ้วนจังไดมาอยู่กับแม่หน่อง
มาอยู่กับแม่น้อง เอาไข่เจียวไปไว้บัดนี้เขาสิทอดปลาหมึก
เอ้ยเป็นจะแซ่บขาดหอม
เอาบัดนี้ตัดคลิปทอดปลาหมึกตั้งหากเลยเด้อบัดนี้